เวลาทำงาน ตื่นสาย เวลาไปตกปลา ตื่นตั้งแต่ตี 4เป็นคำพูดจากแม่บ้านผมนะครับ อวยพรก่อนมาตกปลานะครับผม อ่ะวันนี้ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมก็ ผมแมวกินปลา Channel นะครับผมน้าแมวนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะพา ท่านผู้ชมและเพื่อนๆนานานะครับ มาตกปลาอยู่ที่ คลองระพีพัฒน์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เป็นคลองที่อยู่ใกล้บ้านผม แล้วก็ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดไม่ดีนะครับ ก็ ไปไหนไกลไม่ได้นะก็อยู่ คลองระพีพัฒน์ข้างหลังเนี่ยครับคือคลองระพีพัฒน์นะครับ ก็อยู่ประมาณคลอง5อยู่ใกล้ๆทางนั้นนะครับ เลยทางด่วนมานิดนึง เลยมาไม่ไกลครับประมาณสักร้อยกว่าเมตรครับ จะตกเหมือนเช่นเคยครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาดูว่าหมายตรงนี้ครับ มีปลาไหมนะผมก็ จะพยายามหาหมายใหม่ๆนะครับ ว่าไม่อยากไปตกตรงที่เดิมนะฮะก็ทำคลิปก็อยากจะทำหมาย เรื่อยๆนะครับ หาหมายเรื่อยๆ แถวบ้านไปก่อนนะครับ ก็สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวให้ดูนะครับ ตรงที่ผมจอดรถนะฮะจะเป็นต้นไผ่นะครับ ก็จอดรถใต้ร่มไผ่เลยนะครับ แล้วก็ตรงที่ผมนั่งอยู่นี้ก็เป็นต้นไผ่เหมือนกันนะครับ ผม ก็เดี๋ยววันนี้ มาติดตามรับชมดูนะครับ ว่าจะมี ปลาอะไรมากินเบ็ดผมบ้างนะครับ วันนี้เราก็จะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ ก็เหยื่อวันนี้ก็เป็นเหยื่อไผ่เขียว เหลือจากทริปที่ไปลงคลอง 13 ปากท่อมานะครับ ก็เป็นเหยื่อตัวเดียวกันเลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมี ปลาอะไรมากินบ้างนะครับ แล้วก็ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืม เอา สัญลักษณ์น้ำต้นมาใช้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมตกปลาอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ผมก็จะพยายาม ไปตก ให้ชมกันนะครับ ถ้าไม่เกินความสามารถผมนะครับ ผมก็จะพยายามไปตกมาให้ รับชมกัน โอเคสำหรับวันนี้ ไปรับชมคลิปกันได้แล้วครับ มาแล้วครับ <laughs> ตอนแรกครับผม ปลาตะโกกน้อยครับ ไซส์ทอดกรอบครับผม เพื่อนๆ พอดีว่าผมอะครับ เห็นว่าปลาไม่กินนะครับ ก็เลย พยายามเช็คเหยื่อที่ตะกร้อนะครับ ว่ามันหลุดง่ายไปหรือว่ามันเหยื่อที่ผมผสมมันร่วนไปนะครับ ก็เก็บเบ็ดขึ้นมา ได้ ปลาขยงมา1ตัวครับโอ้ย กินตอนไหนก็ไม่รู้ครับ คันไม่มีก็ขยับเลย โอเคครับ เป็นแต้ม2นะ แต้ม2เพื่อนๆครับ เพื่อนๆเห็นไหมผม กำลังคุยกับใครอยู่ครับ พี่โจ๊ก My Style ครับ โจ๊ก My Style ช่อง YouTube My Style ครับ ปรึกษากันอยู่ครับตอนนี้ ปลาไม่กินเหยื่อครับผม ปรึกษา ลูกพี่ครับผม ทำยังไงดีนะครับเมื่อกี้ก็ไปเจอมะละกอ ของป้าเขาครับที่เขาปลูก ไว้ ตรงนั้นนะฮะ ไปขโมยมะละกอมาลูกนึงครับมาผสมเหยื่อ เอามาผสมกับขนมปังไผ่เขียวนะครับ คือมาทำคลิปก็อยากให้ได้ปลาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมได้ดู ได้เห็นตัวปลานะครับแต่ตอนนี้ได้2ตัวเองก็เหยื่อก็ใกล้หมดแล้วด้วย ก็ปรึกษากับพี่โจ๊กอยู่นะครับว่า ทำยังไงดีเหยื่อจะหมดปลาก็ไม่กิน พี่โจ๊กก็บอกว่า บางคนที่เขาติดตามเราใช่ไหมเขาก็อยาก ดูเรามาตีเบ็ด มาดูเราตกปลานะครับ ไอปลาได้หรือไม่ได้ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เขาอาจจะ อยากดูบรรยากาศอยากดูหมายอยากดูสถานที่อะไรประมาณนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณพี่โจ๊กด้วยที่แนะนำนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ถ้าไม่ได้ปลานะผมก็จะเอาให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ แล้วก็สถานที่ นะครับผมเป็นคลองระพีพัฒน์ น่าจะประมาณคลอง5คลอง6นะครับ ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ10 กิโล ที่ผมมาเนี่ยตอนนี้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับ ด้านหน้าที่ผมตีเบ็ดนะ มีปลาขึ้นอยู่นะครับผมก็ ถ้าเพื่อนๆหรือน้าๆที่รับชมคลิปผมนะครับอยากจะมาหมายเนี่ยมาลองเหยื่อ อาจจะมีเหยื่อเด็ด เหยื่อที่ปลากินดีๆครับเอามาลองได้เลยผมรับประกันเลยครับว่าปลามันมีตรงนี้นะครับตรงนี้มีปลา ตอนมันขึ้นนะผมก็ถ่ายไม่ทันนะครับ แล้วขึ้นเนี่ยตัวใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็เมื่อประมาณ2 วันที่แล้วนะครับ ก็ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับชื่อป๋าดำ แกก็มาตกตรงนี้แกก็ได้ยี่สกตัวใหญ่ไปนะครับประมาณ 3-4 โลไป ฮะแล้วก็เพิ่มปลากระมังอีกส่วนหนึ่งนะครับ พอผมทราบเนี่ยผมก็ลองมาตกดูบ้างนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่ แต่วันนี้ดูท่าแล้วผมน่าจะแห้วนะเพื่อนๆเห็นไหม น่ะปลาขึ้นครับชายผัก ตรงนั้นน่ะ บรรยากาศดีครับดูรถก็จอดใต้ร่มไม้ต้น ร่มไผ่นะฮะ นั่ง สบายๆเลยชิวๆเย็นๆเลยครับผม หรือจะมานั่งตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ร่มไผ่เหมือนกันนะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมก็จะตกจน ให้เหยื่อมันหมดแล้วครับผมก็เหลืออีก ไม่เยอะแล้วเหลือประมาณเนี้ย โอเคเดี๋ยวมาลองติดตามผลงานดูครับผมว่าจะมีตัวเพิ่มไหมนะ ตอนนี้2 แต้ม2 แต้มครับผม <laughs> โอเค นี่ มะละกอ งอมๆเลย เดี๋ยวลองผสมลงไปในเหยื่อดูครับ มันกินหรือเปล่า เดี๋ยวต้องปอกเปลือกก่อน ปลาก็มีขึ้นนะครับ แต่ไม่ยอมกินเหยื่อ เดี๋ยวลองดูครับผม นี่ครับผมมะละกอ ปอกแล้ว เดี๋ยวเม็ดออกหน่อยหนึ่ง บี้เลยผสมไปเลย นี่แน่ เอาแล้วเพื่อนๆเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ คันมีอาการครับมะละกอทำงาน ไปดูกันครับ เอ้ยอะไรอ่ะตึงมือเลยครับตัวใหญ่ด้วยเนี่ย อุ้ย ติดขวางตัวมาครับตั้งแต่น่าจะดิ้นมาแล้วมาแล้ว <laughs> มะละกอทำงานครับผม นี่เพื่อนดูดิ อ้าว ตัวเบลเลอร์เนี่ย นี่ครับโอ้ ยังใหญ่อ่ะ โอ้ปลากระมังตัวนี้ใหญ่มากครับ โอ้มะละกอทำงานแล้วครับมะละกอสุกที่ผมไปเด็ดเอามาผสมเหยื่อนะครับ โอ้ได้ผลครับ ยอดเลย โอ้ มะละกอทำงานครับ กินอีกคันนึง มะละกอทำงานแล้ว กับเพื่อนๆ โอ้ สองตัวเลยครับ อี สุดยอดสุดยอด ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ครบ3 ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวผม เก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้มาเทสหมาย เรียกว่าอะไรดีหมายกอไผ่แล้วกันนะครับนะ เรียกว่าหมายกอไผ่แล้วกันนะเพราะมีกอไผ่ ด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้ ก็ เพื่อนๆนะครับท่านใด มีเหยื่อเด็ดๆมาลองได้เลยครับตรงนี้ผมว่ามีปลาตัวใหญ่แน่นอนนะครับแต่ว่าวันนี้เหยื่อของผมมันไม่ดี มันเป็นเหยื่อที่เหลือมาจากทริปที่แล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อเพิ่ม อาจจะไม่ถูกปากปลานะครับผมพอดีว่าได้ มะละกอสุกเอามาผสมก็ได้เพิ่มมาอีก3ตัวก็ พอกินแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูปลานะครับผม นี่ครับผม ในกระชัง4ตัวนะครับ แล้วก็อยู่ในถังอีก1ตัว ก็พอกินแล้วครับสำหรับผมคนเดียวนะครับก็ มาทำคลิปด้วย แล้วก็ออกมาหาปลาเอาไปทำเป็น อาหารด้วยนะครับสำหรับยุคโควิดแบบนี้นะครับเพราะ ร้านค้าห้างสรรพสินค้า ผมก็ไม่ได้ไปเลยนะครับผมก็เนี่ยใช้วิธี ตกปลา เพื่อเอามาทำกินนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วถูกใจนะครับหรือ อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ปลาอาจจะได้ไม่เยอะนะครับผมแต่ก็ผมก็พยายามเป็นที่สุดแล้วนะครับ ผมก็ คิดว่าเหยื่อที่มีมันน่าจะกินนะเพราะที่แล้วมันกินดีมาก แต่พอทิ้งไว้3 วันมันไม่กิน หรือว่าเหยื่อตรงนี้อาจจะไม่ถูกปากปลานะครับปลาอาจจะไม่ชอบตรงนี้อาจจะไม่ชอบไผ่เขียวก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ ผมขอตัวเก็บอุปกรณ์กลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็ พบกันใหม่ทริปหน้าครับผมจะไปตกปลาที่ไหนนะครับก็ฝากเพื่อนๆคอย ติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นะครับผมเก็บให้แล้วนะฮะ ขยะที่อยู่ตาม นี่ฮะเก็บใส่กระบะรถไว้เลย ตกกันก็เก็บด้วยนะครับหมายฟรีจะได้มีที่ตกกันนานๆนะครับพอดีหมายนี้เขามีกระสอบใส่ขยะให้ด้วย โอเคเนี่ย